สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำบล็อกกระแทกไร้สายครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า M18 FIW 212 ตัวนี้เลย ตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา กับความยาวตัวเครื่องระหว่างนี้อยู่ที่127 มิลนะครับความยาวของเครื่องนะ127 มิลตรงนี้จะเป็นแกน1/2 ก็คือ standard เลยนะครับ1/2 กับลูกบล็อกใช้กันได้ หลายเบอร์หลายไซส์นะครับตัวนี้ M18 FIW 212 ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นแบต รุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าของเราที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็จะมี 3 mAh แล้วก็ 5 mAh แล้วก็ 8 mAh แล้วก็ 12 mAh นะครับจริงๆสเปคตัวนี้ครับ ลูกค้าใช้แค่ 5 mAh ก็พอ นะครับน้ำหนักก็ไม่ต่างกับตัว 4 mAh รุ่นนี้ ตัวนี้ถ้าชั่งแล้วน้ำหนักก็อยู่ประมาณ1 กิโล ไม่หนักมาก ความพิเศษของตัวนี้นะครับ จะมีไฟ LED ให้3ดวงนะครับ1 2 3นะครับตรงนี้ช่วยในกรณีที่ว่าเวลาลูกค้าใช้งานขันนะครับในห้องเครื่องแคบๆหรือว่าเป็นงานที่มืดหรือว่าพวกช่วงล่างนี้ช่วยในกรณี ลดการเกิดเงา นะครับลดการเกิดเงานะ มันจะช่วยการขันของเรามองเห็นชิ้นงานได้ง่ายแล้วมาดูฟังก์ชันโหมดนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด4โหมด ผมปรับให้ดูนะครับ มีไฟมันจะวิ่งอยู่2 3แล้วก็4 1 2 3 4นะครับมองเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้เครื่องแรงบิดอยู่ที่339 นิวตันเมตรใช้ในการ ถอดพวกบล็อก ในงานพวกห้องเครื่องนะครับพวกช่วงล่างก็ได้หรือว่าบล็อกล้อกระบะ รถเก๋งที่ว่า บล็อกขนาดไม่เกิน20 มิลตัวนี้ใช้ได้สบายเลย รถเก๋งก็อยู่ประมาณ19 มิลนะครับรถกระบะก็ประมาณนี้นะครับใช้ได้สบายสบายมากเลยแล้วก็ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งมันจะวิ่งอยู่ที่102 นิวตันเมตรเบอร์2ก็ไล่ขึ้นมาเลยนะครับอยู่ที่203 นิวตันเมตรเบอร์3ก็อยู่ที่339 นิวตันเมตร โหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดถอดพวกลูกบล็อกออกตรงนี้ เป็นกรมันช่วยกรณีที่ว่าเวลาลูกค้า คลายน็อตล้อออกมันจะช่วยในกรณีว่าป้องกันตัวหัวน็อตมันรูดแต่ว่าตัวนี้สเปคของมันคือขันเข้ากันออก ก็อยู่ที่339 นิวตันเมตรเหมือนกันเลยขันเข้าก็339 นิวตันเมตรนะขันออกก็339 นิวตันเมตรนะครับเท่ากันเลยตัวนี้